Sony Android TV รุ่นเริ่มต้นมาพร้อมความคมชัดระดับ 4K ได้ HDR10 Plus สีสันที่สดสวย พร้อมฟีเจอร์สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant ใช้ระบบปฏิบัติการ Android TV สวัสดีครับ พบกับผมเท่ณัฐรัตน์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำทีวี Sony รุ่น 65X75H นะครับ หรือว่า 65X 7500H นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น Sony Bravia นะครับ มีไซส์ 43 นิ้ว 49 นิ้ว 55 นิ้ว และรุ่นที่ผมแนะนำเลยคือ 65 นิ้วนะครับ รุ่นนี้เป็น 4K HDR นะครับ ความคมชัดระดับ 8.29 ล้านพิกเซล มาพร้อมชิปประมวลผล X1 4K Processor ได้ 4K X Reality Pro ได้ Triluminos Display แล้วก็พิเศษเลย ได้ระบบปฏิบัติการ Android TV ได้ Voice Search สั่งงานด้วยเสียงนะครับ รุ่นนี้รับประกันให้ 3 ปีนะครับ สามารถลงทะเบียน My Sony เพิ่มเป็น 3 ปี 3 เดือนได้ครับ เพิ่มมาอีก 3 เดือนนะครับ พร้อมรับประกันรีโมทให้ 1 ปีนะครับ ได้ Bass Reflex Speaker ด้วยนะครับ ของลำโพงทีวี Sony ตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาขยายให้ฟังนะครับว่า 4K X Reality Pro คืออะไร 4K X Reality Pro คือการ Upscale ภาพนะครับ ซึ่งเวลาเราได้สัญญาณเข้ามาที่เป็น HD SD หรือว่า Full HD นะครับ มาช่วย Upscale ภาพให้ใกล้เคียงกับ 4K ได้ครับผม และในส่วนของ Triluminos Display นะครับ เสริมเฉดสีให้สวยสดภาพก็จะคม เลนส์สีก็จะกว้างขึ้นนะครับทำให้ภาพดูสวยสดแล้วก็ดูสบายตานะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือ 4K นะครับ 4K Processor หรือว่าชิป X1 4K Processor ของเรานั่นเองนะครับ และชิป X1 4K Processor นะครับ ช่วยปรับโฟกัสภาพนะครับ ลด noise ลดค่า Input Lag นะครับ พวกสัญญาณรบกวนนะครับ ทีวีขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องมีส่วนนี้ครับ แล้วก็ทำให้ภาพออกมาได้สวยขึ้นนะครับ ช่วยปรับโฟกัสภาพ รุ่นนี้จะวางมุมไหนก็สวยนะครับ มุมซ้ายมุมขวาก็สวยครับ รุ่นนี้ได้หน้าจอเป็นจอ VA นะครับ ใช้หน้าจอ Vertical Alignment แล้วก็มุมมองการรับชมกว้างถึง 178 องศาเลยครับผม แล้วก็ในส่วนของช่องต่อนะครับ ก็จะมีทั้งด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังเลย สามารถต่อได้ 2 รูปแบบครับผม ถ้าท่านใดที่ชอบแขวนผนังก็สามารถเลือกช่องต่อด้านข้างได้ครับผม เสริมอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือ X Protection Pro นะครับ ก็คือฟีเจอร์ป้องกันฟ้าผ่าไฟกระชากความชื้น แล้วก็ฝุ่นละอองเข้าไปในจอพาเนลด้วยนะครับ ครับผม และนี่ก็คือคลิปแนะนำทีวี Sony รุ่น 65X 7500H ปี 2020 ครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ